ด้วยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญต่อการพัฒนาอาชีพของราษฎรในถิ่นทุรกันดารอันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทยให้ดีขึ้นเมื่อเวลา 15:40 น.วานนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ไปทรงเยี่ยมราษฎรในโครงการจัดที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำกินคีรีราษฎร์บ้านห้วยน้ำเย็นตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งกองทัพภาคที่ 3 ร่วมกับกรมป่าไม้ดำเนินการจัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการบุกรุกที่ทำกินการทำไร่เลื่อนลอยและการปลูกสิ่งเสพติดของชาวเขาที่อยู่กระจัดกระจายตามพื้นที่ต่างๆของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรอันเป็นการป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรที่ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกโดยอพยพชาวเขาเผ่ามงและลีซอจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางและทุ่งใหญ่นเรศวรรวม 1,235 ครอบครัวมาจัดสรรที่ดินทำกินในพื้นที่โครงการกว่าแสนไร่ ในลักษณะหมู่บ้านรวมไทยพัฒนาจำนวน 19 หมู่บ้าน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดแสดงผลการดำเนินงานของโครงการพร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรโดยทรงซักถามถึงการดำรงชีวิตและความเป็นอยู่ด้วยความสนพระทัยจากการส่งเสริมงานศิลปาอาชีพและพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีรายได้ในปีที่ผ่านมาด้วยการจัดตั้งกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้าโดยได้พระราชทานทุนทรัพย์สร้างโรงทอผ้าขึ้นที่บ้านรวมไทยพัฒนาที่ 7 พร้อมกับการจัดตั้งธนาคารข้าวและการจัดตั้งระบบประปาซึ่งโครงการทั้งหมดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งในปีนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงได้พระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมโดยให้มีการขยายบริเวณเขตอนุรักษ์ป่าชุมชนพร้อมกับให้มีการปลูกไม้ยูคาลิปตัสเสริมกับพืชอื่นเนื่องจากไม้ดังกล่าวเป็นไม้ที่โตเร็วสามารถตัดขายได้ราคาดีจากนั้นได้ประทับยังศาลาทรงงานทรงตรวจฝีมือการทอผ้าของสมาชิกพร้อมกับได้พระราชทานเงินทุนในการทอผ้าแก่สมาชิกเก่าและทรงแนะนำให้สมาชิกใหม่เข้าร่วมในโครงการศิลปาชีพเพื่อฝึกงานหัตถกรรมต่างๆซึ่งนอกจากจะมีวิชาติดตัวแล้วยังได้รับเงินตอบแทนอันเป็นการขจัดปัญหาของแต่ละคนที่กำลังประสบอยู่ได้ วันนี้เวลา 10:30 น.สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ณพระอุโบสถและพระวิหารวัดราชาธิวาส ในการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เนื่องในวันสงกรานต์หรือเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ของไทยซึ่งจะตรงกับวันที่ 13 14 และ 15 เมษายนของทุกปีโดยเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ย่างขึ้นสู่ราศีเมษถือเป็นการเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ของไทย เมื่อถึงวันนี้จึงมีประเพณีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วและประเพณีรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาได้ประทานพระวโรกาสให้นักศึกษาจากวิทยาลัยช่างกลปทุมวันจำนวน 4 คนเข้าเฝ้าเพื่อรับประทานทุนการศึกษาของมูลนิธิกรมพระสวัสดิ์วัฒนวิสิทธิ์ที่มีโครงการมอบทุนการศึกษาระดับปวส.ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นประจำทุกปีปีละ 4 ทุน